สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ZRC x COMBO กับร้านค้าใน Cabal Mobile วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา Force Gem กันนะครับคือคือตัวกาชาตัวนี้นะครับ แต่ว่า gem มันน่าจะไม่พอ เดี๋ยวเราไปซื้อ gem กันในหน้าเว็บนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านค้าที่อัปเดตมาใน patch นี้มีอะไรที่น่าสนใจไปดูกัน
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ CABAL เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
ตัวร้านค้านะครับมันก็จะมีอัปเดตมาหลายชิ้นแหละนะครับก็ก็จะมีทุกแพ็คจะเป็นแพ็ค Force Gem หมดนะนี่แพ็คสุดสูงสุดนะครับก็ได้ gem สี่แสนห้าหิน อี เอ็กซ์ เก้า นะครับแล้วก็พวก Energy พวกนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้พวก rate Energy นะครับแพ็คถัดมาเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้กันแตกจริงๆอันนี้ผมสนใจนะครับแถมได้ Limited Orb ด้วยนะครับได้ อี เอ็กซ์ แปด นะครับได้แสน gem อีกแพ็คหนึ่งก็เป็นการแตก Effector นะครับหนึ่งแสน gem เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้การแตก Effector อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเจ็ดเก้าเก้า นะเป็นการแตกพวกผ้าคลุมพวกอะไร อันนี้ผมไม่ได้ซื้อแน่ๆเพราะว่าประดับพวกนี้ผมมีแล้วนะครับแล้วก็การแตกขนทองกับ ดี วาย นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเพราะผมไม่ได้เจาะ ดี วาย แน่นอนนะครับไม่ได้ไม่ได้ซื้อแน่ๆนะครับแล้วก็แพ็คนะครับในส่วนของ Limited Orb นะครับที่เจ็ดเก้าเก้า การันตี costume หนึ่งชิ้นนะครับเพราะมันเป็น แปดสิบ Pro นะครับแล้วก็แพ็คใบดันนะครับนี่อันนี้คือแพ็กเกจหน้าเว็บ แต่ว่ามันจะมาพ่วงมากันกับตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวสุ่ม gem นะครับเป็นกิจกรรมที่สุ่ม สี่หมื่นห้าพัน gem เนี่ยสุ่มได้ สิบ ครั้ง โดยที่ในการสุ่ม สิบ ครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะได้ลุ้นนะครับกันแตกนะครับประดับ คิว ดับเบิลยู นะครับ by option จนถึงขั้น Ultimate เลยนะครับซึ่งกากสุดเนี่ยมันก็เป็นพวกหิน อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็พวกแต้มตีบวก ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กำไรไหมแต่ว่าผมกะว่าวันนี้ผมจะสุ่มสัก สามแสน gem นะครับ โดยประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าหน้าร้านค้าเราจะซื้ออะไรนะครับโดยที่ที่ผมคิดไว้นะครับว่าผมอยากได้อย่างที่ผมบอกก็คืออยากได้ตัวแพ็คที่มันเป็นแบบแพ็ค การแตกประดับนะครับการแตก costume แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยผมต้องซื้อก่อนก็คือเดือนนี้ผมต้องซื้อพรีเมียมนะครับซึ่งผมซื้อพรีเมียมก่อนเลยนะครับเดือนนี้ซื้อได้หนึ่งครั้งได้ประดับเช่าด้วยถามว่าทำไมผมซื้อแพ็คนี้เพราะว่าแพ็คนี้ได้ทั้งพรีเมียมแล้วก็ได้ทั้งประดับเช่าแค่นั้นเองแล้วก็ได้ limited orb ด้วยนะครับนิดนึงอ่ะซื้อก่อนหนึ่ง หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มนั้นนะครับเราได้มาหนึ่งอันแล้วสิ่งที่ผมจะซื้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แพ็ค Gen C นะครับซื้อได้สามครั้งนะครับครั้งละ สามหมื่น gem นะครับแล้วก็แต่ละครั้งที่ซื้อก็จะได้ประดับเช่าด้วยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสายที่ไม่ลงวอนะช่วงนี้คือฉ่ำอ่ะคุณใช้ของเช่าจนแบบไม่ต้องทำของก็ได้แต่ว่าถ้าใครที่ลงวอก็ควรทำของอยู่ดีนะเพราะของเช่ามันลงวอไม่ได้แต่ว่าผมเนี่ยเน้นลงดันก็ซื้อไว้เพื่อลงดันนั่นแหละแล้วก็อันนี้นะครับแพ็คนี้ก็จะซื้อเหมือนกันนะครับทุกอาทิตย์นะครับได้ประดับเช่าแล้วก็ได้ forge gem อ่ะทีนี้นะครับตอนแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเนาะว่าผมอยากได้แพ็คตัวนี้ที่มันได้กันแตกแต่ว่าเพื่อนๆ มันจะมีอีกแพ็คหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะได้ใบดันเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมมันจะเป็นใบดันที่เป็นเอ่อใบดันเอ่อพวกดัน Ancient Tomb อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ Forge Gem นะครับแล้วก็ Epic Boot นะครับแล้วก็หิน อี เอ็กซ์ แล้วก็ gem คือถามว่าซื้ออันไหนดีมันอันไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราอยากได้อันไหนมากกว่ากันแต่สำหรับผมอ่ะถ้าพูดตรงๆใจผมมันไปกับพวกกันแตกนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยใบดันเองก็สำคัญนะครับใบดันเองก็สำคัญไม่แพ้กันทีเนี้ยผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะซื้อเป็นแบบไหนดีนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าซื้อใบดันล้วนเลยเนี่ยจริงๆเหมือนตอนนี้ใบดันล้วนก็ราคาถูกลงนะเพราะว่าเหมือนตอนแรกอะผมซื้อแพ็คเนี้ยผมซื้อมาในราคาเอ้ยตอนนั้นมันสามสิบใบป่ะสามสิบใบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน wallet อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เหมือนจะแพงกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าให้ผมเลือกนะครับผมน่าจะเลือกเป็น เจ้าตัว การแตกดีกว่าเพื่อนๆอย่างน้อยได้ตีบวกว่ะ นี่การแตกดีกว่าปึ๊บเอ้ย อืมแล้วก็อันเนี้ยมาได้ Limited Orb ด้วยนะครับเพราะว่าแพ็คนู้นเหมือนจะไม่มีป่ะ Limited Orb อืมมันไม่มี Limited Orb เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปแพ็คใหม่ดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ซื้อสัก สอง แพ็คนะครับ มันได้ Limited Orb ด้วย ที่สำคัญคือนะครับ เราจะซื้อแพ็คตัวนี้นะครับใบดันเพิ่มเติมผมจะซื้อเป็นในส่วนของ Frozen Canyon นะ สิบ ครั้งนะครับ ก็ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับ แล้วก็บวกกับตัวร้านค้า Celestial ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ นี่ Frozen Canyon ปึ๊บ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  แอบนี่ได้อีก ยี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วผมเหลือนะครับ อันนี้นิดหน่อยนะ ผมน่าจะได้อีกประมาณสักมันได้ สิบ เซตใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ก่อนอื่นเลยไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ขออนุญาตสุ่มทีละ step นะ ก่อนจะไปสุ่มคอร์สในเกมเรามาสุ่มแบบนี้กันก่อนนะครับ นี่ ตัว costume นะครับ ผมมีทั้งหมด ห้าสิบ roll นะครับ ซึ่งมันน่าจะไม่การันตี เอ้ย มันน่าจะไม่ถึงเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าขาดเยอะเปล่าปะห้าสิบ ครั้ง ใครจะไปรู้อาจจะดวงดีก็ได้นะครับปึ๊บ สิบ ครั้งแรก โอ้โห ใบดันโคตรเกลือ สิบ ครั้งที่สอง เอ้ย Frost Gem หนึ่งหมื่น แล้วก็ใบดัน เอ้ย โอเคอยู่นะครับ ได้ไปเนี่ย ได้ใบดันดีคืนมา ผมก็ผมก็ happy นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยคุ้ม เราก็ได้ gem ได้ตัวเอ่อโซโซนนะครับ ฮึบ ใบดันล้วนเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โห Frost Gem มันขาดอีก สิบ ครั้งอ่ะ ผมขออนุญาตนะครับ สิบ ครั้ง สิบ ครั้ง อันนี้ได้ไหม สิบ ครั้ง โอเค ปึ๊บ มา ปึ๊บ ครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้คอร์สมาแน่ แต่ได้คอร์สอะไรนะครับ สีทองไม่รู้เป็นพาชมัด อันนี้ถ้าได้ก็คงเก็บไว้ใช้นะครับ แต่อาจจะเช็คราคาก่อน ถัดไป ถัดไป ใบดันเยอะอยู่นะ โอ้โห Night Walker จะรู้ว่า เท่ากับว่าถ้าผมอยากได้คอร์สนี้ คือผมต้องสุ่มอีกรอบหนึ่งในรอบหน้า สภาพ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปดูในเกมกันดีกว่า นะครับ โอ้โห สภาพนะครับ นี่ Night Walk นะครับ อันนี้คออ่ากันแตกนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ อ่ะใบดัน เดี๋ยวค่อยดึงแล้วกันนะครับ Frost Gem นะครับ โอ้โห สภาพนะครับ แต่รั่วนี่จะรั่วจริงนะนี่จะร้องไห้นะครับ เกลือล้วนไม่มีอะไรผสม อันนี้กันแตกนะครับ แล้วก็ gem แล้วก็หิน อี เอ็กซ์ แล้วก็ gem เดี๋ยวขอราดรับ gem ก่อนนะ gem มันจะมีโอเค อ่ะ มาเช็คกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าแสน gem ผมไม่สามารถใช้ทั้งหมดได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมจำเป็นต้องเก็บไว้เพื่อต่ออายุนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าผมซื้อ อ๋อนี่ไงจะปึ๊บ ตัวที่เป็นในส่วนของตัว cube ด้วยนะครับนึกออกปะผมจำเป็นต้องเก็บไว้ต่ออายุ cube นะครับ ตัว นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้ใช้ทั้งหมด ส่วนตัวที่เป็น เอ่อการแตก costume เนี่ยก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะมาตีกันให้ดู แล้วก็ส่วนใบดันเนี่ยก็เดี๋ยว อ่าลงกันใน ไลฟ์เฮ้ยผมลืมรี โอเค ลงกันในคลิปถัดไปนะครับมา ก่อนจะไปนะครับผมสุ่มสักห้าครั้งละกันนะครับห้าสิบโรก็ สองสาม แสน gem อยู่นะ อ่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ สี่หมื่นห้าพัน ขอสีเหลืองๆแดงๆโอ้โหสีฟ้าเกลือเลยอันนี้คือรู้เลยว่าเกลือแน่นอนนะครับ ได้อะไร สีฟ้าโอ้โหดูดิประดับ สภาพเลยครับขอสีแบบม่วงๆทองทองนี่ถ้าฟ้ามาอย่างนี้เกลือนะครับ skip เลย โอ้โหดูดูมัน ไปครับ อันนี้ครั้งที่สามนะครับ สีอะไร เฮ้ยสีเขียวสีเขียวนี่ไม่น่าแพงปะเขียวนี่กากอะดิ โอ้โหกากกับฟ้าอีกนะครับ ต่อไปครั้งที่สี่ครับ โอ้โหผู้ชมเอ้ยเอ้ยสีม่วงว่ะสีม่วงว่ะผม สีม่วงว่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ม่วงว่ะม่วงว่ะ เฮ้ยจอแดงแต่ไม่แพงป่ะจอแดงครั้งสุดท้ายครับครั้งที่ห้า จอแดงเหมือนจะไม่แพงนะ สีสีม่วงอีกแล้วครับท่าน ม่วงกี่เม็ด ม่วงหนึ่งสีสองครั้งอันที่หนึ่งคือ อันที่หนึ่งคือเกินแตกสร้อยอันที่สองคือ อันที่สองคือ effector บวกศูนย์ด้วย มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ กันแตกสร้อย ผลเงิน แล้วก็จ่อแดงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย upgrade point โอ้โหจะรู้อ่ะนะครับ หมดแล้วคุณผู้ชม มา มาสรุปผลกันดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าอุ๊ยอันนี้ขอเช็คราคานี้กัน ห้าพัน เจมสภาพ ถ้าดูจากตอนนี้นะครับ ผลเงิน สี่พันห้าร้อย อันนี้หมื่นเจมต่อแดง ห้าพันเก้าร้อย โอ้โหของเก่าก็ไม่ได้ใช้นะครับ กันแตก ปึ๊บโอ้โห หมื่นแปดพัน กันแตกสร้อยผมก็คงต้องขายเพื่อนๆเพราะว่าผมมีแล้วนะครับสร้อยหมดแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับจอแดงไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าผมมีของเก่าล้นมาก กลายเป็นว่าโคตรจะเกลือนะครับ โอ้โหสภาพนะครับไม่เป็นไรนะครับไว้ว่ากันใหม่ในโอกาสหน้านะครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ZRC ซื้ออะไร ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ ไปแล้วเดี๋ยวไปลงดันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตีบวกกันอีกทีหรือเปล่านะเดือนนี้ได้แก้ตัวไหมฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ